ดีครับ คนเยอะมากๆเลยนะฮะ นู่นล้นไปยันเมนข้างในเลย มองไปแล้วขนลุกสู้เลยครับเมื่อกี้ครับ
ทำไมอ่ะ
แยกไม่ออกว่าอันไหนคนหรือ ผีครับผม เออเมื่อกี้ไปล้วงหำมา
หาย
ล้วงไหมาครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจที่มีให้กับ น้องกิติกรชัยโยครับหรือน้องนโมนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ไปล้วงไหมาฮะแหมดีมากเลยครับลุกไม่ขึ้นเลยครับผม
โอ้แสดงว่าได้พัดลมมา
มาม่ากับแฟบครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนะ ท่านคงงงใช่ไหมครับว่าผมเป็นใคร ผมชื่อว่าน้ำโมครับ วันนี้ผมรับตำแหน่ง ผู้ใหญ่และกำนันครับ คนเก่ามาไม่ได้ครับ
เป็นไรลูก
ขาหักครับผม เมียตีครับ อืมเอาวันนี้เป็นงานลงลงลงแขกเกี่ยวข้าวนะฮะเดี๋ยวยังไงจะเชิญพวกสาวๆหนุ่มๆมาร่วมงานกันครับ
ไปไปไป อ้าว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 ไปเด็กๆมาลูก
รับรองว่าวันนี้สนุกแน่แน่นอนเลยครับผม
ไปเร็วไปเร็วเด็กๆน้ำปลา โอ้ จำเราได้ไหม
เป็นไรเหรอครับเนี่ย อาการแบบนี้เขาเรียกว่าหิวผัวครับผม
ชิบหายกูไม่เคยบอกใครเลยนะเรื่องเนี้ย กูหิว
ว้าว
อืม
ผู้ใหญ่นุ่น
สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
เอ่อ เอ่อผมมีคำถามอันนี้ใครนะครับเนี่ย
อ๋อผมผู้ใหญ่และกำนันนโมครับ
โอ้ยผู้ใหญ่และกำนันโอ้ยนี่เพิ่งเคยได้เจอตัวจริงขอจับมือหน่อยครับ
ไอ้ นี่ไม่ใช่มือมืออยู่นี่ครับ
อ๋อครับครับ
โอ้ย
โอ้โห
มากันเยอะเลยครับวันนี้
คนเต็มไปหมด
อ่ะ
ครับ
เลย
มาแล้วมาแล้ววันนี้มากันครบแล้วเนี่ย
นี่จัดเตรียมเรียบร้อยหรือยังเนี่ยจัดเตรียมเรียบร้อยหรือยังจ๊ะ
เจ้าขวด
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาดีมากเลย
และอยากจะรู้นะว่า
ว่า
ทำไมคนมากันเยอะแยะขนาดนี้เนี่ยเขาต้อง
ขอบคุณนะคะ
ต้องจัดงานอะไรแน่ๆเลย
จ้ะ โอ้โห น่าปลื้มใจ
ทำไมอ่ะ
คนดูเยอะ
อ๋อ คนดูเยอะนะกำลังใจ่ดีขอบคุณครับ
ใช กำลังใจดีขอบคุณมากๆนะครับที่มาเดินทางมาเป็นกำลังใจรถติดบ้างอะไรบ้างก็ยังอุตส่าห์
ขอบคุณครับ
อดรนทน มารอดูลิเกศรรามน้ำเพชร
ใช่แล้วมันก็
ล้นอก
ต้องจอดรถไกลด้วยนะ
ไม่ได้คิดไม่คิดไม่ฝันไม่คิดไม่ฝัน
เหรอ
เลยไปถึงนั่นเลย เราไม่อยากพูดเราไม่อยากพูดเลยไปถึงตรงนั้นเออบายบาย
อ่า อ่า เพราะว่าที่แน่นแล้วเขาก็ตรงไหนสามารถนั่งชมได้ก็นั่งไง
คิดดูเขาอยากดูเราขนาดไหนนะปีนขึ้นไปถึงยอดนู่นน่ะนะ
ใช่
เออ ตรงไหนนะ
ตรงนั้นน่ะ
แต่แต่ว่าเราไม่เห็นนะ เราเอกาไม่เห็นนะ
มึงดู
เป็นอะไรขวด
อาราธนา
<laughs>
ของค่ะ
มากันเยอะครับยินดีต้อนรับ มากๆเลยครับผม
เห็นพี่คนนั้นไหมเขาแต่งหน้าแต่งตัวดูน่าเชื่อถือดี เราเข้าไปถามเขาหน่อยว่าเขาจัดงานอะไร
มันน่าเชื่อตรงไหนเนี่ยพระองค์
เราอยากรู้จักนะ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
โอ้
พี่ครับ
กราบ
ตอนที่มาเล่นครั้งแรกเนี่ยพี่เล่นเป็นตัวอะไรเหรอครับ
โอ้ผมเป็นพระเอกเลยครับผม
โอ้โห
โอ้โห
พระเอก
แล้วรอบที่สองนะครับ
โอ้รอบที่สองนี่เป็นพระเอกพ่อเลยครับ
โหพระเอกพ่อเลยพระเอก
แล้ววันที่สามล่ะครับ
วันที่สามนี่เออเป็นเจ้าครับ
โอ้โห ตำแหน่งดีๆทั้งนั้น
อ๋อ แล้ววันที่สี่ล่ะครับ
วันที่สี่อย่างที่เห็นนี่แหละครับ วันที่ห้ากูไม่เป็นคอนวอยเลยเหรอเนี่ย
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เจอลิเกเล่นไม่เดินหน้าแล้วจะผายถอยตะหลัง
พี่เป็นผู้ที่มี เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถมากความสามารถ
เนี่ย ก็ ตั้งแต่ วันแรกมาเป็นพระเอก
ถูกเขา
ค่อยๆเป็นพระเอกพ่อ
ได้เขา
เป็นพระเอกลูก
ถูกต้องเขา
แล้วเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย
เนี่ยถอยหลังอย่างเดียวเลยไม่เดินหน้าเลยเราอะ
เดินหน้าเลยครับ
แต่เป็นอย่างเงี้ยดังเป็นอย่างเงี้ยดัง
อยากดูน้ำโมกันจังเลย ขำจังแต่ตังไม่ให้มันเป็นยังไงครับ
พูดเน้นเขี้ยวเน้นฟันทำไมล่ะเนี่ย
ไม่ใช่เลยครับ
มันไส้มันเส้ยเลยไม่ได้หรอกแล้วแต่เขาจะให้เรา
นี่น้ามาทำไมครับเนี่ย
อ๋อน้ามาอยากจะรู้ว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดงานอะไรกัน